ครับผมก็ติดกาวสองหน้าไว้ประมาณนี้นะครับผม ถอดท่อออกแล้ว นี่จะได้เป็นอย่างนี้เห็นไหมอวบๆเลย ถ้าเกิดไม่ใส่จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใส่จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ งง การใส่ครอบสวิงอาร์มให้ดูนะครับเพื่อนถามมา เดิมๆนะครับผมเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะถอดนะครับผมใส่เองหนึ่งที่ครับผม
มาถึงรังครับวันนี้บุกถึงรังบุกถึงถิ่นครับ
<laughs> ออกเลยของเดิมไม่ใส่ของเดิม เน้นของแต่ง แล้วก็ในตัด โอ้โหมีตัวแรงนี่หว่าเนี่ยสายในรัดเนี่ย ของแรงนี่หว่า มาแล้วทำไมเดินหอบเอาใส่ตัวนี้เหรอเดินหอบเลย ครับแล้วก็อีกนี้ตัวนึงครับตรง เขาเรียกว่าพลาสติกรองโซ่ครับจะมีน็อตอยู่ซ่อนไว้ข้างในตัวหนึ่ง เพื่อนๆอยากจะติดแล้วอยากจะเจาะก็ได้นะครับไม่เจาะก็ได้ถ้าเจาะก็จะ มั่นคงหน่อยเจาะน็อตดูเล็กๆน็อต M4 M5 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปขายต่อ ก็ใช้ เขาเรียกอะไรแบบเนี้ยกาวแบบที่ผสมกันสองหลอดที่เราติดหมวกกันน็อก ผสมกันแล้วอุด ก็ได้เนียนเหมือนกันครับ ไม่มีปัญหาการเจาะแต่การเจาะก็จะทำให้เรา สบายใจขึ้นเวลาขับไปไวเวลาความเร็วเยอะ200บวกๆจะทำให้มั่นคงผมกลัวปิวนะครับ แต่ส่วนตัว ยังไม่เคยปิวเหมือนกัน เพราะว่าผมเจาะไง แต่ถ้าเกิดติดกาวไม่เนี่ยเพราะว่าความเร็วสูงมาก นะครับต่อไปก็คือต้องถอด พักเท้าออกแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดท่อออกด้วย เวลาเราใส่ชิ้นงานมันจะทำให้ถลอก ชิ้นงานได้เพราะว่าท่อมันมีลักษณะมีคมนะครับมีสปริง ก็ตรงเกียร์นี่มีประโยชน์มากเลยว่ะ ถ้าเป็นแบบหัวตายนะเราขันแบบขันเมื่อยอ่ะ ก็คิดแอดเล่นใช้น็อตโอ้โห ยาว20เดี๋ยวผมจัดทรงท่อให้นะเดี๋ยวใส่เวลาใส่แล้วจัดทรงท่อให้เป็นตัวของผมเลย Dynamic เหรอ
Dynamic
ท่อ dynamic สแตนเลสนะครับ3 นิ้วเดี๋ยวขอฟังเสียงท่อหน่อยเดี๋ยวผมจะลองเอา SC ของผมมาใส่เดี๋ยวผมจะทำขายใน SC นะครับ นุ่มครับเสียงนุ่มขึมนุ่มขึมนุ่มลึกเดี๋ยวตัดภาพไปเป็น SC เลยครับ SC ครับ <coughs> ถอดมาจากสนามแข่งเลยนะครับ โหดไหม
โอ้ย
โหดไหม
ยังโหด
เร้าใจเลย
เราตำรวจมากเลย
เป็นไงล่ะครับผม เก็บไม่ขายไม่ขายดูรอยเชื่อมนะครับผม เป็นไงโอ้ยเพลงแม่งดังสะดุดซะงั้น ด้านหลังนี่เป็นตะข่ายนะครับเอาแล้วลอกกาวออกแล้วนะครับเราจะติดตั้งเลยครับ ง่ายๆครับ หาระยะดีๆ ป่ะโอ้ย โอ้โห โอ้ย เพื่อนๆพยายามยึดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอานิ้ว กดไปอย่างเงี้ย ระยะจะได้พอดีพอดี สวย เจ๊ โอ้โห ต่อไปนะครับ ลูกค้าอยากจะเจาะยึดติดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทากาวก็ได้แต่มันไม่ professional มันไม่แน่นผมคิดว่ามันยังไม่แน่นพอ เจาะเลยครับไม่มีปัญหาเจาะผมเจาะให้นิดเดียวเหมือนฉีดยา เดี๋ยวเวลาพอลูกค้าจะขายให้จะขายต่อเนี่ยผมว่าเผลอๆคนที่ซื้อต่อเขาก็อยากได้ทรงนี้เหมือนเดิม <laughs> ไม่อยากได้ทรงเดิมแล้วอยากได้ทรงนี้ แต่ถ้าเกิดจะแปลงทำเป็นเดิมถอดออก เอากาวเขาเรียกอะไรวะแมสเนี่ย ลูกค้าไปซื้อที่มา นี่ครับ ลักษณะเนี้ยสองอันเนี่ยผสมกันแล้วมันจะ แข็งตัวผสมกันแล้วก็กด รูปๆนิดเดียวครับแก้ไขได้ สตาร์ทอยู่ไหน
ฮึบ
ใส่เรียบร้อยต่อไปแล้วก็ติดตั้งใส่ท่อนะครับผม ใส่ท่อจัดทรงท่อใหม่นะให้สวยๆชิคกี้แด้ชิคกี้แด้ เพื่อนสนใจนะครับ ชุดนี้ 4,000 บาทรวมส่ง ชิ้นละ 1,250 ฝั่งนู้น250 อันนี้ 1,500 รวมเป็น 4,000 ค่าส่งก็ประมาณ 300 แล้ว ใช้เวลาทำประมาณ ผมจะทำ standby ไว้รอนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งมาก็ผมก็จะทำสีครับทำสีก็2 วัน เพื่อให้เซ็ตแต่ใจร้อนนะทำสีต้องใจเย็น ผมส่งให้เลยได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไปใส่แล้ว มันถลอกง่ายหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะทำให้เสียความรู้สึกทั้งผมและลูกค้า ถ้าแตก ลูกค้าขับรถเกิดจาก การใช้งานมีแตกมีหักลูกค้าทักมาหาผมเลยครับ แต่ผมส่งไปเคลมให้ ถ้าส่งงานชิ้นเดิมกลับมา แต่ถ้าเกิดเจตนาทำแตก อันนี้ก็ไปซ่อมเองได้สู ถ้าเกิดแตกจากสีโป๊หรือว่า ร่องรอยการตากแดดนานอาจทำให้อุณหภูมิเพราะว่าผมก็ทำ มาได้ไม่นาน นึกว่าขันผิด ขันเข้าขันถูก ท่อไดนามิกครับ แต่สู้ท่อ SC ไม่ได้นะ
โหดเกิน
<laughs> จะขายของเดียวเลยกู ช่วงนี้ช็อต
ซื้อท่อไม่แพงนะครับ แต่จ่ายอะน่าจะแพงกว่า
<laughs> เสียค่าปรับอีก ผ่อนเป็นผ่อนมันผ่อนไง
ไดนามิกนี่การันตีเลยครับ วิ่งผ่านด่านนี่ นิ่งกิ๊บไม่มีโบครับ
เหมือน อารมณ์เหมือนผ่อนท่อ แม่งซื้อมาถูกแต่แม่งผ่อน ไปจ่ายที่ตำรวจแทน เฮ้ย มันก็บางเกินนะแอดนะ
บางมาก
เหลืออย่างเดียวเหลืออกล่าง อกล่างกำลังจะมาครับ